สวัสดีครับผม ก็วันนี้ฮะตื่นเช้ามาด้วยความอาการที่แบบปวดหัว ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ <coughs> กินอาหารหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะฮะ แต่นอนเท่าไหร่ก็ไม่พอฮะปวดหัวตลอด ตื่นเช้ามาก็ปวดหัวนะฮะ ก็มาดูบรรยากาศตอนเช้าๆแบบนี้แล้วกันนะฮะ สำหรับเมื่อวานนี้ก็ได้ตัวอ่าเขาเรียกอะไรอะโต๊ะละกันนะฮะ แล้วก็วันนี้ที่คิดไว้ว่าจะทำก็คือ <coughs> ตรงนี้เราจะปรับพื้นดินนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ตรงตรงนี่นี่ตรงนี้นะฮะ เราจะใช้พื้นที่ตรงนี้สองห้องตรงนี้ปรับพื้นดินเอาเทรลเลอร์ออกนะครับ แล้วก็ <coughs> จริงๆอยากได้ อยากได้หินเหมือนกัน แต่ว่าเราไม่มีงบนะฮะ ก็เลยคงคงจะต้องเอาเป็นสังกะสีปูพื้นไป แล้วก็อาจจะใช้ดินหรืออะไรสักอย่างเอามาโรยๆนะฮะ เพื่อที่จะว่าให้เขาปรับพื้นไม่ให้ไม่ให้ตัวไม่ให้ตัวดินข้างล่างที่แบบว่าสามารถที่จะทำให้ต้นไม้ขึ้นได้นะครับ ก็คงจะเป็นประมาณนั้นนะฮะสำหรับวันนี้ถ้ายังมีแรง แต่ตอนนี้ยังปวดหัวอยู่เลยนะ แล้วเจอกันครับ